สวัสดีครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ ฝนแห้งที่สุดสำหรับเดือนกรกฎาเนาะพี่น้อง เบิ่งผลงานเนาะพี่น้อง ฝนตก ตอนนี้รินปรอยๆอยู่พี่น้อง ถือว่าตกหนัก แล้วก็หนักมากพี่น้อง เบิ่งมวลน้ำที่ไหลลงมาพี่น้อง น้ำเกือบๆเครื่องแข้งแล้วพี่น้อง ค่อนข้างตกแรงตกหนัก หนักถึงหนักมากพี่น้อง ต้องบอกจั่งซี้ว่าหนักถึงหนักมาก เบิ่งทางน้ำพี่น้อง ทางน้ำหรือว่าหม้องระบายน้ำเด้อพี่น้อง มวลน้ำไหลลงสู่สระ ลงสู่บ่อ ปกติ ถ้าฝนมาจั่งซี้ก็สิบ่มีปลาอยู่บ่พี่น้อง ป่ะพี่น้องไปเบิ่งทั่วทั่วไป น้ำก็ค่อนข้าง เต็มคันนาหมดแล้วล่ะพี่น้อง เต็มจนล้น เบิ่งน้ำพี่น้อง ไปพี่น้องไปเรื่อยๆ อ้าวพี่น้อง มาพ้อแล้วพี่น้องบัดนี้ ปลาช่อนหรือว่าปลาข่อนี่แหละพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่เติบอยู่เด้อพี่น้องรุ่นนี้ รุ่นแขน ตัวใหญ่เติบตัวใหญ่เติบพี่น้อง ไปหาแนวใส่ตัวเนาะพี่น้อง เตรียมมานำอยู่แหม โอ้พี่น้องมาแล้ว มาแล้วมาแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง ก็ได้พอดี เตรียมอุปกรณ์มาพร้อม ไปพี่น้องไปเบิ่งข้างล่าง ว่าสิมีหยังอีกบ่น้อพี่น้อง ปกติ ฝนตกแรงตกหนัก ก็ต้องมีปลาหรือว่าได้ปลาตลอดเนาะพี่น้อง นี่คือความเรียบง่าย ของบ้านเราเนาะพี่น้อง ฝนตก ปลาก็ขึ้นมานำทุ่งนำท่านำไร่นำนา เป็นอิหยังที่ บ่ได้ซื้อตามห้างพี่น้อง ปลาหลากหลายชนิด น้ำยังไหลลวดลวดอยู่พี่น้อง ก็ถือว่า เป็นตัวแรกแหกหมานที่ใหญ่พอสมควรเนาะพี่น้อง เบิ่งน้ำดูพี่น้องเอ้ยเต็มทุ่งเต็มท่า เสียงเขียด บรรยากาศ ท้องทุ่ง ที่สัมผัสได้ถึงกลิ่นดินพี่น้อง น้ำก็ยังไหลลง เบิ่งมวลน้ำเด้อพี่น้อง มวลน้ำยังไหลตาดตาดอยู่พี่น้อง บริเวณอ่าวของสระของฝายขนาดใหญ่ เต็มจนล้นความจุพี่น้อง เป็นบ่อขนาดใหญ่ น้ำที่ไหลลงมา พู้นล่ะพี่น้องยังไหล ไหลเชี่ยวพอพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งภาพรวมเด้อพี่น้อง มื้อนี้ลงไร่ลงนาลงทุ่งลงท่า แบบบ้านบ้านเนาะพี่น้อง เทิงโชคเทิงหมานได้ปลาเมียต้มแลง สวัสดีครับ